ก็รถก็ติดพอสมควรแล้วครับพี่น้องกำลังจะเข้าด่านจ่ายเงิน เพราะว่ามีก่อสร้าง ก็ รถก็ค่อนข้างเยอะก็อย่างว่าแหละครับ
เหรอ
ธรรมดา
ทำไมแอร์เยอะจัง เดี๋ยวทำไมเขาติดแอร์เยอะจัง
แกก็บริจาคมามั้งติดเยอะ
มันเยอะเกินเนาะ ทำไมเขาติดแอร์เยอะจัง
ถือว่าเยอะครับรถเยอะ รถเยอะรถเยอะ พอสมควรอยู่แต่ว่าไม่ออกข้างนอกหรอกเดี๋ยว
เนี่ยวิ่งเล่นได้ดี
จะเพราะว่าจะวิ่งเลนคู่ขนานไปอยู่เพราะว่าจะไปเติมน้ำมัน
บางขุนเทียน
เนี่ยดูแหละติด
ติดเลยละมองดูติดเลย
โอ้รถคันนี้ไหม
นะครับ
พอสร้างเสร็จพอสร้างทางด่วนอีกติด
อืม ไม่ดีแล้วเกี่ยวเปิดเลย
กำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสะพานแขวน ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ยาว ก็ถือว่าเป็นสะพานหนึ่งที่สวยงามที่ เป็นสะพานหนึ่งที่สวยงามในประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นสะพานที่สวยงาม เป็นดำริของ รัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงให้สร้าง นะครับเพราะว่าเพื่อลดการจราจรลด ล่นระยะเวลาเดินทางระหว่างฝั่งพระประแดงกับฝั่งพระนครนะครับ ให้รวดเร็วขึ้นนะครับ ก็ถือว่า เป็น พระมหากรุณาธิคุณ นะครับที่พระองค์ท่านทรงให้สร้างขึ้น ให้พระสงฆ์นิกร ได้สัญจรไปมานะครับ สวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นสะพานหนึ่งที่สวยงาม แล้วก็รถก็เยอะด้วย <laughs> ในวงเล็บ รถใหญ่ๆเยอะด้วยครับ
ทางนี้จะไล่นี่ไหม
โอ้ กำลังสร้างมันมั้ง หลังคาเหลืองอร่ามอยู่
เออ เอาอันเขาใส่อันนั้นเด็กพวกเนี่ยมันไม่ให้ปลาแดดเดียวมาให้ เพราะยังนี่ทอดกินเค็ม
นี่เราก็อยู่บนทางด่วน นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเสี่ย ถนนอะไรนะ
หืม
ถนนกาญจนาภิเษกนะ
ไหน
เนี่ยทางด่วนเนี่ย
ไอ้ มอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์
บางนาพระ
มอเตอร์เวย์
บางนาพระรามสอง
บางนาพระรามสองเนี่ยสุขุมวิทพระรามสองอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับถึงจะเป็นวันเสาร์ก็ถือว่ารถเยอะอยู่ นะครับวันเสาร์ก็รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่ หนาตาพอสมควรนะครับก็รถก็วิ่งได้พอสมควรไม่ถึงกับได้นั่นมาก นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางลง ศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะขึ้นสะพาน อะไรสะพานแขวนเหรอ
ใช่
นะครับสะพาน ไม่ได้มานานไม่ค่อยได้วิ่งนานก็ จำสถานที่ จำชื่ออะไรก็ไม่ค่อยจะได้แล้วครับเพราะว่า ด้วยความที่ไม่ได้ออกมาวิ่งงาน ก็เลยทำให้เป็นงงๆยังไงก็ไม่รู้ นะครับก็เลยทำให้งงๆหน่อยนึง แล้วก็ รายงานสถานการณ์ว่าตอนนี้ก็ รถก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับรถก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร เดี๋ยวพอขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ
เอามาแล้วก็ซื้อกาแฟด้วย แต่นี่เราไว้เราจำเลย
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุด ยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิดีโออยู่
ถ้าไม่ใช่เพลงไม่เป็นไร
เออ
โอ้
ถ้าไม่เปิดเพลง
เพลงก็กลัวลิขสิทธิ์เขา
ยอด
ก็ตอนนี้ก็ รอไฟแดงที่ เขาเรียกแยกอะไรอะ แยกทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์เดี๋ยวเราจะไปขึ้นทางด่วนกันนะครับ ไปทางด่วนก็นู่นออกพระราม2เลยนะครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยว รอดูระยะทางข้างหน้าต่อไปเรื่อยนะครับว่าจะมีอะไร นะครับสักครู่ครับ ติดครับ ยังไม่ถึงไหนเลยครับยังไม่ถึงมหาชัยเลยครับท่าน นะครับช่วงนี้ก็ถือว่า มีงานก่อสร้างทางด่วนที่จะไป ลงทางใต้นะครับไปทางพระราม2เนี่ยรถก็ค่อนข้างติดพอสมควรเลย1 ชั่วโมงผ่านไป ชั่วโมงครึ่งผ่านไปเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ถึง มหาชัยเลยครับ กระตึกกระตักกระตักกระตึกกูอยู่เนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะครับดูข้างหน้ารถก็เยอะ เลยละครับ ถือว่าเยอะเลย เอาคุยกันไปสิ ไม่เป็นไร
ปิดเลยปิดเลย รถมันติดไม่เห็นอะไร
เรียกว่าบอกภาษาไทยไม่บอกภาษาลาว
รถ มันติดไม่เห็นอะไรปิดไปเลย
รถมันติดหลายหลายพี่น้องเอ
ปิดไป้เลยมันติด
ยจังสี่ตัวเจ้าของรถเบาลาวเนาะ
เอา
ไม่มันคนเพื่อนคนไทยแกก็เยอะ
มันคน มันไม่ใช่เฉพาะคนอีสานฟังคนไทยคนภาคอื่นเขา
คนอีสาน
เออน่ะมันจังมวนเขาก็ฟังออกคือเรา
ก็ฟังด้วย
คนอีสานเขาก็ฟังออก
นะครับก็ถือว่ารถติด
เดี๋ยวไปถึงใกล้ๆจุดหมายค่อยว่ากัน
พอสมควร นะครับถือว่ารถติดพอสมควร นะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงวังมะนาว ใช้เวลา
เพลงเพลง
ออกจากกรุงเทพก็
เพลง
ใช้เวลาออกจากกรุงเทพก็ ร่วม2 ชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงวังมะนาวนะครับ2 ชั่วโมงกว่าก็ตอนนี้ก็เที่ยง 10 นาทีก็ไปละ รถติดเยอะแต่ว่าถามว่าตอนนี้รถเยอะไหมก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ยังวิ่งได้เรื่อยๆอยู่ก็ทำความเร็วได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ ตอนนี้เราถึงวังมะนาวเรียบร้อย มุ่งหน้าสู่เพชรบุรีต่อไปนะครับ ถึงเมืองเพชรแล้วครับข้างหน้าเราไปไกลนู่น ก็จะเป็นเขาวังนะครับ แต่ว่าในกล้องนี้อาจจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่า
เดินแรง
ระยะทางมันไกลอยู่พอสมควร อาจจะยังมองไม่เห็นนะครับ จะซูมภาพเข้ามาหน่อยหนึ่งพอเข้าไปใกล้ๆอาจจะมองเห็นหน่อย
รอบแรก
นะครับตอนนี้ เมืองเพชรบุรี นะครับ ไม่รู้ว่าข้างทางเขามี ขนมตาลขายหรือเปล่า ธรรมดาเนี่ย ช่วงหลังๆนี่จะมีขนมตาลขายด้วยนะครับที่เมืองเพชรเมื่อก่อนก็จะมีแต่น้ำตาล อะไรน้ำตาลตโนด นะครับ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลต้นตาล นะครับเมื่อก่อนนี่แต่ตอนหลังๆนี่เห็นบอกว่าเริ่มทำเป็นพวกขนมตาลขึ้นมาขายมั่งแล้ว อาจจะใช่มั้งเหลืองๆนู่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เลาะข้างทางหน่อยวะ
เดี๋ยวจะได้ซื้อ
เลาะข้างทางหน่อย
เออน้ำตาลนั่นแหละ
เลาะข้างทางหน่อย
น้ำตาล
เผื่อมีขนมตาลทานครับพี่น้องอยากกินขนมตาลเดี๋ยวลองแวะเลาะข้างทางดูหน่อยนะเผื่อจะมี นะครับ
ซื้อ
ใช่ไหมใช่ขนมตาลไหม
น้ำตาล ไม่รู้ เนี่ย
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีขนมตาลไหมใช่ขนมตาลไหมน่ะ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่
ขนมตาล
ขนมตาลชิ้นละ2 บาท
ชิ้นละ2 บาท
จ้า
นึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีชิ้นละ2 บาท
โอเค เอาสัก 100 ก็ได้
ขอดูหน่อยสิ
เบียร์ป๋องนึงได้เลย
นะครับ น้ำตาลชิ้นละ2 บาทครับพี่น้อง เดี๋ยว
เสร็จไหมเบียร์อาจารย์
เปล่าค่ะอันนี้เป็นเนื้อตาลค่ะเพราะว่าใช้สี
จะเข้าเพชร
เลยมาแล้วเหรอ เลยเพชรบุรีมาแล้วเหรอ
นู่นเพชรอยู่นู่น
ขนมตาลที่ต้องผมซื้อมาแซ่บ
เท่าไหร่ 100เนาะ
100
100
ร้อยหนึ่งกินเนี่ยก็มากินไป
เอากินหลายคนอยู่
กินแล้วก็
ชิ้นเล็กนิดเดียว
แจ้ง
นั่นน่ะนั่น
โอ้
เล็ก
เฮ้ยหาที่เบียร์อย่างเบียร์เลย
ก็กินขนมตาลก็ได้ทีนี่จะเดือดร้อนเลย ไม่ยากของมันกินได้
ร้านมองดูร้านแล้วก็แวะ
โอ้ขอโทษ ถึงเมืองเพชรเราต้องกินขนมตาลครับช่วงนี้เวลานี้เขามีขนมตาลขาย ถึงเมืองเพชร กินขนมตาล
โอ้ตาลแท้
ฮะ
ตาลแท้
ตาลแท้แหละ
ไม่ได้ใส่สี
ใช่สีมันก็สีไม่ค่อยสวยมันน้ำตาล
สีมันจะออกสีส้มถ้าผสมกับตาลน่ะ
ใช่ เข้าใจได้ บุหรี่อย่าเพิ่งสูบนะใจเย็น
ใช่หรอ
อย่าเพิ่งสูบ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นบ่สูบก็ได้บุหรี่
นี่แล้วคนนั่งอยู่ข้างในนี่แหละ
นี่ยาดมยุทธอะไรที่เป็นร่มแดง
กลัวลงแดงก่อน นี่ไง
กลับไปสู่บ้านที่เดียวก็ได้
เนี่ย นี่ของ หลวงพ่อวัดท่าซุงนั่นเนี่ย เนี่ย ชอบมากๆ
บ่เดี๋ยวว่าจะได้ว่าเสียวเสียแดงหนาวมากบ่เดี๋ยวมาสัก
ชอบมากๆ
เนาะถุงละ50 บาท
ใช่
สองถุง ถุงละ50
กินยังไงเลยตัว
เออ เอาชิมดูชิม
นี่ขยะนี่ขยะอยู่นี่นะ
นะ ซื้อมาเนี่ยว่ามันซิมต้องกินยังไงเลยตัว
เออ
กินเลยเลยกินอิ่มเลยแหละครับ
ยังไงเลยตัว
เออแมน
ครับ กินให้โตเลยไม่ต้องแวะ
ลองชิมดูเขาบอกว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้มีมะพร้าวเหมือนของกรุงเทพนะคะ
เปิดดู
มันเอาอะไรทำไม่รู้แข็งแข็ง
ก็ ไปใบมะใบตาลนั่นแหละ
เออไม่ใบอะไรอ่ะแข็งแข็ง
ใบตาล
อร่อยอยู่
อร่อยไหม ถ้ายายวันชิมอร่อยก็แสดงว่าอร่อย
เขามีน้ำตาลของเขาเองเนาะน้ำตาลเขาทำเองเนาะ
เขาถึงน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหม
น้ำตาลมะพร้าวเนาะ
เรื่องขยะ
แกะให้เลยดี
เนาะเนาะ
นะครับ จังหวัดเพชรบุรี ข้างหน้าเป็นเขาวังนะครับพี่น้องเป็นเขาวัง นะครับ ยังเหลือระยะทางอีกยาวไกลกว่าจะถึงประจวบคีรีขันธ์ก็
บีบเอาบีบแล้วมันขึ้นเลย
ค่อยๆ อ๋อเดี๋ยวงั้นต้องบีบเบรกก็ได้
อุ้ยเขาใส่ไส้นั่นด้วย
เอาละ
ปลาหมึก
ว่า
ได้ไหมว่าไส้ปลาหมึก
ไป
นี่ทิ้งขยะไหมนี่ บีบบีบปุ๊บบีบปุ๊บโหลดดีว่ะ
อืม อืม
นะ
มันทำ
เออกำลังห่อน
มันม้วนดีเนาะ
เออมันทำดีว่ะ
กำลังร้อนๆเลย
เนี่ยบีบขึ้นเลยเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในใบเดียวกันนะเนี่ย
นะคือเฮ็ดเป็นว่ะ
รถกับบนยังมีมือบีบ
อืม ให้ฮ้อนบีบให้กิน
เอา
ฉันบอกข่อยจิ้มอยู่ข่อยจีการเปิดแมท ที่หยิบชิมซี่ว่าสั่น
ถึงเมืองเพชร
แถมให้ถุงละสองอัน
ว่าดีมัน ม้วนเป็น
อืม
เราก็ต้องกิน น้ำตาลเมืองเพชรหรือไม่งั้นก็จะเป็น
เดี๋ยวพากลับจะแวะซื้อจานอยู่ซื้อนี่อยู่
ขนมตาลเมืองเพชร
พากลับจะแวะซื้อ
ก็ถือว่าอร่อยนะครับอร่อยใช้ได้อยู่
น้ำตาลมะพร้าวอยู่
ครับ
มีไส้ปลาหมึกด้วยวะ
หวานไม่มาก หวานไม่มาก แล้วก็เขาไม่ใส่มะพร้าวขูด
วันนี้ว่ามีน้ำกินเดียววันนี้พี่น้อง
เขาไม่ใส่มะพร้าวขูดนะครับก็ถือว่า
ไม่ได้แวะซื้อน้ำ แต่หงไม่ได้เอาน้ำมาติ
มาตามมือซื้อ
อร่อยอยู่
ได้ไหม
ฮะ
ใช้ได้
อร่อยอยู่
นะครับ เราเข้ามาถึงเมืองเพชรแล
ประจวบ ประจวบคีรีขันธ์แล้ว
้วข้างหน้านี้เราเป็นเขาวังนะครับเป็นเขาวัง
นี่ไงข้างซ้ายขวามือเหรอ
ซ้ายมือก็จะเป็นเขาวังนะครับ
ซ้ายมือ
สำหรับใคร ที่ผ่านไปผ่านมาขึ้นเที่ยวได้นะครับ
อืม
นี่ข้างบนนี้ครับเป็นเขาวัง นี่ครับ
โอ้เสียบเพื่ออยู่
อืม
โอเค นะครับ นี่แล้วก็มาถึง ทางเลี่ยงชะอำหัวหินนะครับก็ จะออกสู่ปราณบุรี นะครับก็คงเหลือระยะทางพอสมควรอยู่ก็จะถึงปราณบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมือง นะครับสำหรับคนที่จะเดินลงล่องใต้เดินทางล่องใต้ลงใต้นะครับ ก็จะ ผ่านเส้นทางเส้นนี้แต่ว่า ให้ระวังให้จงหนักอย่าขับเร็วนะครับเพราะว่าถนนช่วงนี้ก็จะมีเจ้าถิ่นเยอะอยู่ นะครับคอย <laughs> มีเจ้าถิ่นเยอะเอาง่ายๆแค่นี้แหละไม่ต้องพูดมาก ให้เข้าใจว่ามีเจ้าถิ่นก็แล้วกันนะครับ ก็ค่อยๆไปค่อยๆมาระแวดระวังเอาหน่อยก็แล้วกันนะครับ เจ้าถิ่นแถวนี้เขาแรง นะครับเจ้าถิ่นแถวนี้เขาแรง นะ ใครที่ผ่านลงเส้นทางเส้นนี้ก็ จะประมาณนี้แหละครับมีเจ้าถิ่นด้วยแถวๆนี้นะครับระวังหน่อยก็แล้วกันโอเคครับ ไปเลย
อยู่กระจายจังปั่นหัวแดงอีหญิงรถเว้ย
โรงเรียนประชานุเคราะห์
เบิ่งเรื่องหมองเลี้ยงงัวเขาก็อีกหม่องนึง นี่คือกันเบิดเนาะทางเนี้ย
กันหมด ขยายถนนออกเพื่อมีหม่องกลับรถ
กันไว้บ่ให้มันเบียดกัน
อุทยานราชภัฏ
98 กิโล ประจวบคีรีขันธ์
กสิตีแต่ว่าร้อย
ร้อยละ
เพราะว่า เลยแปลงกับบ้าน20 โล เลยไปจวบไปคลองว่าน
ประมาณนั้น ขายอย่างอีกก็พอไอ้แค่
บักนัด
สับปะรดใต้ สับปะรดใต้
แม่น บักนัดมามี่
ธรรมดามั้ง
มานัดมามี